ช่วงกินเที่ยว Around the World
กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้นะฮะนิกก็ยังคงพาทุกท่านเนี่ยเที่ยวทริปกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ให้สัญญาแน่นอนว่าถ้าพร้อมเดินทางเมื่อไหร่โควิดหมดเมื่อไหร่เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวแน่นอน ก่อนที่เราจะไปเที่ยวทริปกันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก่อนเลยวันนี้นะฮะร้านอาหารญี่ปุ่นริวโฮพระราม2นั่นเองนะฮะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีทั้งครัวเย็นและครัวร้อนเรียกได้ว่าครบเครื่องโปรโมชั่นมากมายมาจัดกันเยอะๆเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยการเที่ยวทริปของนิกพาทุกท่านไปเที่ยวที่ฮอกไกโดกันครับไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ต้องเรื่องกินมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วพ่อลูกเล่งหงเนี่ยลงเครื่องปุ๊บก็ไปจัดร้านนี้เลยฮะกับร้านราเมงซุปกุ้งโรยหน้าด้วยกุ้งผงนั่นเองนะ
ท่านผู้ชมครับมาที่ฮอกไกโดนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีร้านอาหารราเมงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแต่วันนี้ผมจะพามาร้านหนึ่งครับมาเปิดอยู่บนสนามบินชิโตเซะเนี่ยนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าแถวกันอยู่นะ น้ำซุปของร้านนี้จะไม่เหมือนร้านอื่นเขาเรียกว่าเป็นราเมงซุปกุ้ง และนี่คือ original ของเขาเดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งราเมงซุปกุ้งฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับตามเราสองคนพ่อลูกเล้งหงไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกวันนี้ที่ฮอกไกโดครับ ผมว่าราเมงอย่างนี้ประเทศไทยไม่มีเป็นซุปกุ้งอ่ะสุดยอด อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ชามนี้ ไม่มีเหลือเลย recommend เลยถ้าเพื่อนๆมานะครับมีเวลามาที่สนามบินชิโตเซะแห่งนี้นะครับขึ้นมาด้านบนเจอเลยบอกเลยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายฮ่า
และยังไม่หมดเท่านี้นะ ร้านนี้หมดยังไปต่ออีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่มีชื่อว่าข้าวหน้าหมูบูตะดงนั่นเอง โอ้โห ไข่ออนเซ็นเยิ้มๆจัดไปแบบแน่น ๆ เลย
เราก็มาเจออีกหนึ่งร้านครับ เป็นข้าวหน้าหมูนั่นเองนะฮะอยากจะบอกว่าน่ากินมาก
เป็นยังไงบ้างครับ ความสุขของการเที่ยวฮอกไกโดสไตล์พ่อลูกเล่งหงบอกได้เลยนะว่ากลิ่นอายแบบนี้เนี่ยก็ยังคงคิดถึงอยู่เสมอเราพ่อลูกเล่งหง ก็ยังคิดถึงอยู่ประจำนะยังไงก็โควิดหมดเมื่อไหร่เราจะได้ไปเที่ยวกันแน่